สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ MT-15 นะครับผม แต่งสวยๆนะครับ รอบคันเลย พร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ของแต่งนะครับมีตะแกรงหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับผม ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็มีครอบท่อนะครับ ล้อยางเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ท่อเดิม แล้วก็มีเกียร์โยงนะครับผม แล้วก็ กันล้มนะครับ กระจกใบแฮนด์แต่งนะครับผมที่ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็แฮนด์แต่งนะครับ มีกันรอยถังด้วยนะครับผม ชุดสีสวยนะครับ รถโดยรวมสะอาดมากนะครับคันนี้ มีชิวหน้าแต่งด้วยนะครับ เดี๋ยวดูไมค์กันนะครับผมกุญแจ2ดอกนะครับคันนี้ ไมค์อยู่ 20,900 โลนะครับ ไมค์แท้นะครับ รถเครื่องยนต์นุ่มๆนะครับ นิ่มเลย ขี่ดีมากคันนี้ ไม่ดังไม่ควันใดๆนะครับ ทรงสวยมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 43,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ